โลอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ยังอ่ะ
นี่ยังอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินวะ
ฮัลโหลได้ยินวะ
มึงอยู่ใส่
ร้อนตอนนี้วิ่งอยู่
ออกแล้วออกแล้ว
วิ่งยังเกาะ
โอ้ยแม่งเอ้ยในรถสองคนคุยสองอัน สุดยอดจริง
ๆกูอยู่กับโบไหมกูอยู่กับโบไหม
พี่คุยก่อนนะแล้วผมคุยตาม
กูอยู่นอกเมือง
ไม่ได้ชนยังไม่ได้ชนอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองในเมือง
จกปูน
ในเมือง
นอกเมือง
นอกเมืองใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ใจเกเร
ใจเกเรเกเรอะไรเฮ้ยใครวะ
ใส่มึงส่ง GPS มา
ใครขี่รถมาข้างอ่ะพี่สายก็
มึงลงไปเดี๋ยวพี่สาวเข้ามา
โอเค
พี่สาว
จะไปจกปูนกันนะเนี่ยจะไปทำอะไรกันอ่ะ
อ้าวพี่สาวบอกจะไปนั่งกันโรตีอ่ะ
นั่งหลังอ่ะ จะไปใส่กันเนี่ย
จะไปหาจกปูนนี่
จกปูนใส่ที่จกในเมืองเด้อ
เออ
ไปจกรอบเมืองก็ได้
มาราธอนนะรู้จักวะ
เออสิไปวิ่งมาราธอนเนี่ย
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวมื้อนี้ไปวิ่งมาราธอน
สิมาวิ่งน้ำบ่อได้
ได้
ยิง
ไปรับหมอที่ใส่ล่ะ
โอ้บ่ไกลบ่ไกลอยู่แลนชมพู
แลนชมพูบ่
เออไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ไป
ไม่พี่ก็คือก็ยังไงพี่ก็รอดละ
เออมันนั่งหลังได้ดีกว่า
นั่งได้สี่บ่
นั่งได้สี่
ตัวแรงนี่ไงหกคนนี่
หกคน
หกคนด้วย
คนเด้อเอาไปดิเอาดิ
บอกเลยตำรวจมีมึนอ่ะวันนี้
พี่สาวพี่สาวเดี๋ยวเราไปนั่ง
ไปกับวัยรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวครับวันนี้
เอาผู้หญิงมานั่งข้างกูเลย
เฮ้ยเกินเขาจะลงรถเพราะมึงอะ เสื้อกู วันนี้เราจะไปวิ่งคือวันนี้เดี๋ยวเราประชุมกันอีกทีนะมันมีแผนเดี๋ยวปึก
ปึก
แล้วพี่สาวอยู่ไหนอ่ะพี่สาวไปใกล้อยู่ไหน
พี่สาวนั่งหน้านั่งหน้า
นั่งข้างบกหนวดนั่งข้างบกหนวด
ผมลิขิต
ว้าว ไอ้เหี้ยมันล็อกที่นั่ง สวยแล้วมึงพี่สาวมึง
ไปรถครอบครัวไปพาผมไปเก็บของก่อน
ไอ้โดนล็อกที่นั่ง
ไม่ต้องตกใจนะครับ
หนวดปิวใส่ก็อย่าตกใจนะครับ
พี่ไปไหนพี่จะไปไหน
จะไปซ่อมรถก่อนไปซ่อมรถเดี๋ยวไปซ่อมรถ
ไปแล้วครอบครัว
สร้างครับจากการซ่อมรถให้ผมหน่อย
กระเป๋า1420ครับ
20โอเคโอเค
กระเป๋าเช่าอยู่ทางไหนครับซ้ายหรือขวาก
ระเป๋าช่างอยู่ด้านหลังครับ
กระเป๋าผมอยู่ข้างคุณ
เฮ้ยโตมิโกซาลาปออะไร
ผู้สายมันก็บ่เป็นเนาะ
อะไรเนี่ย
เอาสาวไปด้วยไหมครับสาว
เฮ้ยใส่ด้วยปากกา
ตะบานตะบาน
ฮะ
ไปเป้าไปเป้ารถ
ไปไหนอะพี่ไปไหนกัน
ไปจกปูนไปเป้า
อันนี้แหละ
ไปเถอะครับพี่เจริญเจริญนะคะ
รับพนักงานก่อสร้างเพิ่มครับ โดนกูว่าโดนทั้งครอบครัว <laughs> กูว่าโดนทั้งครอบครัว ลงไหนวะเลี้ยวซ้าย
ขวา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 
เอา
ลงขวาเมื่อกี้น่ะ
เอาลงนี่ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ธรรมดาที่ไหน
เอา
ไอ้ข้างหลังแม่งจะไอ้
ข้างหลังหัวใจจะวายแล้วนี่
ไอ้ข้างหลังจับกระบะกูจนบุบอะ
ว่ากูปิวกระบะแท้สักพัก
ถ้าเหินขวามือเนี่ยถ้าเหินขวามือเนี่ยหลุดออกจากกระบะแน่นอน
เว้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มึงซ่อมมา
ลงไงอ่ะตรงเนี้ยไปยังไงวะ
ทางขวาทางขวา
ตรงไปนี่ตรงไปทางรางรถไฟนี่ละมันเลี้ยวได้
ลงนี่นะ
ลงไปเลยนั่นแหละ
นั่น
ไอ้เหี้ยข้างหลังไม่มีเข็มขัดนะเว้ยข้างหลังไม่มีเข็มขัดเว้ย
ต้องมีคนสลับมานั่งหลังแทน
พี่แวก้าแหละ
ดีวะตรงนี้บอกเขาออกกัน
แมน
จะไปไหนจะไปไหน
เลี้ยวขวา
mark เลย mark เลยใครรู้จุดปูนจุดอะไร mark ให้หน่อย
แต่นี่จะให้คนรู้เส้นทางขับเนาะ
ไป
จะขับก็ล่ะใครจะรู้เรื่องอ่ะ
ไอ้นินไอ้นินอ่ะอยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอจอดตรงนี้จอดตรงนี้งั้น
ให้บุกนินขับก็ได้อ่ะมันจะดิบๆหน่อยเด้อนินเด้อ <laughs>
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้ไม่ได้อึดด้วย
โอ้
อ้าว
เราผิดเลนหรือเขาผิดเลน
อุ้ย
เราผิดเลนหน้าเนี่ยโทษครับโทษครับโทษคนเหี้ยแล้วบุกโลนไอ้สัตว์
พูด
ไปไกลสุตีบุกโลน
กว่าเงยขับอะไรเงี้ย
กูมาครับกูมาเฮ้ยไอ้ฮังนี่หว่าน่ะไอ้ฮังนี่หว่าข้างหลังอ่ะไปชวนมันเป็นแรงงานต่างด้าวปะ
เอาปูนมาเนี่ยเอาปูนมาเนี่ย
ไปชวนมันเป็นแรงงานต่างด้าวด้วยกันดีกว่า ไอ้ฮังสนใจไปทำงานป่ะ
โห
วันละ300
แกรถอ่ะ5 คนอ่ะ
งานอะไรวันละ300
ไปไหมไปไหม
ไปคุยทางโน้นป่ะ
เดี๋ยวสิพาไป ไอ้มีปูนเอาไปรวมกันไว้เดี๋ยวจะได้แบ่งกันทีเดียว
รวมไว้แล้วรวมไว้แล้ว
หาร5ช่วยกันจกความเสี่ยงน้อยลงงานเร็วขึ้นได้กำไรทุกคนค่าปรับกูเตรียมไว้20,000วันเนี้ย <laughs> ไปไม่ได้ไปไม่ได้
โอ้โหเพลงอะไรวะนั่น
เออ
ชีวิตกูชีวิตกู
ไปดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยหัวทิ่ม มาดิป้า
ซ้อน
แรงงานต่างด้าวไอ้ฮังมันพร้อมยังอ่ะ มันเมออยู่อ่ะ
คุณรังเกียจฉันเหรอผู้บ่าว
มันขึ้นได้6 คนนะดิ
งั้นเราสาวๆไปบางนินอยู่เนี่ยมึงอ่ะ
เดี๋ยวฉันอีเต้นไปสรุปว่าอีไปไหนกันนี่ไหน
ไปจกปูน
ไปจกปูนกับคันนี้คันแดง
โอ้ก็ไปสิเราก็เต้นมันเต้นได้ไหมฉันไม่แน่ใจโอเคถ้าฉันตกฉันแทงเอ๊ะ
โอ้ เลย กูว่าแล้วแค่เบรกนะเนี่ย นี่แค่เบรกเดี๋ยวบอกแผนก่อนนะเดี๋ยวบอกแผนก่อนนะ แผนก็คือเราจะจกปูนด้วยกันและก็เอาปูนมารวมไว้ในรถคันเดียวแล้วพอเสร็จงานเราจะมาแบ่งกันเอาไปขายเอาเอง
ได้เอาไปเลยฉันไม่พลือฉันมีในตู้อีกต้อง800
ถ้าคุณสิริจะเอาแค่สนุกก็มาด้วยกันก็ได้
ไม่รถ120โลไปแต่เอารถพี่เก็บของ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเจ้าเราจะโดนไม้เสียบ แน่นขึ้นดีๆสิโอ้ย
โอ้ยผมขึ้นก่อน
ขึ้นดีๆเด้อ
กูตาย โอ้ยชีวิตน้อยชีวิต
นั่นจะโดนไม้เสียบ
พ่อแม่พี่น้องเลขเข้ามาฉันกำลัง
ข้างนอก
จกปูนหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
เดี๋ยวขวานี่นินเดี๋ยวขวานี่
ไปจกปูน
เนี่ยมึงจอดริมฟุตบาทเนี่ย
ไปครับ
ไป ลงคนละฝั่งด้วยนะมันน่าจะลงช้าถ้าลงฝั่งเดียวกันเยอะๆใครมาก่อนขึ้นข้างบนดีกว่านะรอบหน้า
โอเค
เอาว่ะขบวนการว่ะตำรวจคือยิ้มเลยอะยิ้มแบบหรือว่าปวดหัวก็ไม่รู้ เฮ้ยผมกด E ไม่ได้
จกเลยจกเลยจกเลยตำรวจ
กดทำมือเป็นรูปตัว E ไม่ได้ทำมือเป็นรูปตัว E ไม่ได้
ตำรวจไม่พอตำรวจไม่พอ
อ้าว
ตำรวจไม่พอตำรวจไปเข้าเวรครับไอ้ตำรวจออกเวร
งั้นเราไป airdrop กันไหมหมัดเนี่ย
ได้ใช่ไหมเนี่ย airdrop มันเนี่ย
ได้
เอาไป airdrop ก็ได้อะ อย่าเด้อใจเย็นเด้อ
ค่อยๆเดิน
ว้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ยัง
กูชอบข้างหลังว่ะกูชอบข้างหลังสุดๆเลยตอนนี้
ขับช้าๆครับอย่า
โยโย ตรงไปตามถนนสายหลักตรงไปเรื่อย
ๆอ้าว โอ้มันเร็วกว่านี้ก็คือตกเหรอ พวกมึงก็ยังเต้นกันอยู่
มาแล้ว
มาแล้ว โอโอ เอ
ว่าไงครับว่าไงครับไปด้วยกันครับ
ไม่ทันแล้ว airdrop ไปแล้ว
อ้าว
ไปตึกปูนไปตึก
ไม่ทันแล้ว
มีอะไรสำเร็จสักอย่างไหมเนี่ย มีอะไรสำเร็จสักอย่างไหมไปจบปูนก็จบไป ครอบครัวรถแห่
เลี้ยวซ้ายไปตึกปูนอ่ะเมื่อกี้
ไปปูนเนี่ย
อ้างว้างไว้แต่เธอให้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงขับรถมึงดูข้างหน้าหรือมึงดูข้างหลังวะมึงนิน
ดูข้างหลัง
มึงดูข้างหน้าดิ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ๊ย
กับกางเกงใน
มึงที่ไม่ใส่
ข้างหลังแบบโอ้โห
สมาธิบอกกูไม่มีนะ
มองหลังอย่างเดียวเลยเพื่อน
บอกกูไม่มีสมาธิ ไอ้เหี้ยชีวิตกูจะได้ทำงานในวันเนี้ย
ความรักต้องการความเข้าใจ
บอกว่าถึงฉันไม่สวยแต่ก็ของกินไม่ขาดมือ
กูจะฟังอันไหนก่อน เนี่ยฟุตบาทฝั่งนี้ได้เนี่ยส่วนนี้ได้ส่วนนี้ได้เนี่ยจอนี้ก็ได้ แอบสวย
แบบนี้แหละ
ใครไปก่อนจกชั้นบนสุดนะ
โอเค
ตัวนี้ก็เรารวมแก๊งกันจกปูนนะครับ
ยัง
โอ้ยเหี้ยเปิดเพลงจกปูน สุดจัด
ฉันไปสิครับฮะหนูโดนเบียด
ฉันรอดูมุมสูงอยู่ฉันไม่รีบ
ขึ้นไปเลย นั่นแหละสวย
เว้าว
เบ้อ เว้าว ไม่ได้มาจบปูนอะไรเหี้ย จกอย่างอื่น
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วรอที่รถนะรอที่รถนะใครจกเสร็จแล้วมาที่รถนะ
โอเค
เราจะปูนล็อตแรกไปเก็บก่อนเราจะปูนล็อตแรกไปเก็บก่อนเดี๋ยวรอบสองเราไปอีกตึกนึง
กระเป๋าอะไร
ดีนะก็ดีนะกระเป๋า
กระเป๋า892
จกอีกฝั่งนึงอยู่พี่เตรียมคนขับไว้เลยพี่ถ้าตำรวจมาผมจะวิ่งไปแล้วก็จะขึ้นแล้วก็รีบขับไปเลย
ได้
เตรียมคนขับไว้หนึ่งคน
เตรียมคนขับไว้เตรียมคนขับไว้เขาบอกให้เตรียม
โอเค
ตำรวจขี่ผ่านไปแล้วเหี้ย
เตรียมรถเตรียมรถเตรียมรถจอดรอพวกเขาจอดรอพวกเขา
เตรียมไว้เตรียมไว้
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วมาได้เลยมาได้เลยพร้อมพร้อมพร้อมรอเลยรอเลยพวกนั้นกำลังลงมาพวกนั้นกำลังลงมาพวกนั้นกำลังลงมา เฮ้ย กำลังมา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 
มาแล้ว
หนูไปด้วยหนูไปด้วย หนูไปด้วยหนูไปด้วยใครอะหนูไปด้วย
ไปไหน
ไอ้หังมันขึ้นรถกับใครวะน่ะ มันขึ้นรถกับใครวะน่ะ
ใกล้ๆอยู่ในพุ่มเรารอดแล้วใกล้ๆอยู่ในพุ่ม
ไอ้หังมันไปไหนวะ ไอ้แล้วบอกไหมอ่ะบอกไหมอยู่ไหนอ่ะ
เอา บอกลูก
มาไม่ครบคน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโทรหาบอกไหมก่อน
เอาว่าได้กี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าสอนอผมมีบัตรอันเจล
มึงโดนเหรอมึงโดนคนเดียวมึงได้กี่ลูก
สอง
โอเค
ผมอันเจลแล้วพี่
ของพี่อยู่ที่พี่เท่าไหร่
ฮัลโหลไปกับใครวะน่ะ
ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
รอดไหมรอดไหมอยู่แลนเขียวแล้วอยู่แลนเขียวเอาปูนมาเก็บกันแล้ว
รอดสิพี่เขารอด
เลอ
มัน
ไปกับใครไม่รู้อะขึ้นบัวเลย
ก็เขามาจอดอยู่ตรงนั้นแล้วไม่งั้นจะโดนจับหนูก็ไปกับเขาเลยอะ แล้วเขา
โคตรชอบเลยเมื่อกี้
เขาพูดคำแรกประโยคแรกพูดเลยว่า เขาบอกว่าชิปหายและกู
ป่ะ let's go เราจะแบ่งไงดี
ก่อนจะแบ่งไปจกต่อก่อนเร็ว
ไม่ใช่ว่าแบ่งอย่างนั้นแบ่งจุดที่เราจะไปเอาตึกเล็กไป2คนแล้วกันหมอกับไซก้าไปตึกเล็กแล้วกันตึกใหญ่4คนโอเคป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ผมไปเบิก120ก่อนแล้วกัน
โอเค
นี่ไงก่อนเขาขับรถเร็วเราก็ไปก่อนเลย
ได้ไปแก๊งกระบวนการวิ่งจกปูน ข้างบนมีนะข้างบนมีอยู่นะแต่ไม่รู้มีอีกหรือเปล่าข้างบนมีอยู่ข้างบนมีอยู่
จอกจอก
มี
จอกจอกจอก
จกเลยจกเลยจกเลย
โอเคสวยได้2ถุง เอาคุณสิริไปไหนอะ เอา
เสื้อสีนี่กระโดดลงตะกี้นี่
เว้ยกูลงมาสวนกับคุณสิริไอ้สัสกูล่วงเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย30ถุงหักของผมออกไป8นะก็จะเท่ากับ22ถุง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ตีไปนอนเตียงบอ
นี่ไงเอาเขาไปนอนด้วยดิ
เอาไปนอนตรงที่จก
อุ้มเขาไปนอนด้วยอุ้มเขาไปนอน
เอาไปนอนตรงที่จกแล้วก็ยัดไอ้นี่ให้เขาอะยัดปูนให้เขา Let's go ไปนอนโรงพยาบาลกันพร้อมแล้วไป
อะไรทำอะไรอ่ะ
รถเท่จัง
เห็นนะเห็นนะ
รถอะไรเท่จัง
เตียงไหนครับยกมือให้หน่อยครับ เตียงนี้นะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ไอ้คนไข้คนไข้
ออกกำลังกายครับ
คนไข้
ผมฝันร้ายครับผมฝันร้าย
นี่ไงซื้อต่อหมอ
ค่ะ
ฝันแปลกๆว่ะช่วงนี้ ฝันแปลกจัด ฝันแปลกมากเลย ฝันแปลกจัด ฝันแปลกจัดเลยตอนนี้
เฮ้ยหายยังเลยยังไม่หายอ่ะ
ตกหมอนนอนตกหมอนครับนอนตกหมอน อาการเวอร์ go
go
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไป
แล้วนะ ย่อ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 
แบบว่าอยากแบบว่าถูกจับแบบเคสทะเลาะวิวาท
จะดีเหรอ
ก็น่ามีคนถูกจับว่าน่ะทะเลาะวิวาทอ่ะ
ก็ไปหาเรื่องเขาดิปะ ตุ้ม สักแก๊งหนึ่งสูตรขาวๆอะไรเงี้ย
เอาวะ
ตอนนั้น ถูกจับต้องถูกฆ่าเอาดิ ลองขี่ไปแล้วก็บีบแต่ใส่ปิ๊ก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 เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเว้ยพวกอะไรเงี้ย ว่าไงเพื่อนอะไรเงี้ย
เอาดิไม่ดิมา
ใครเป็นคนพูดไอ้สัตว์กูไม่พูดเลยคนนึงอะ
ไป
เราแกเราดีกว่าถ้าจุดเดิม โดนจับสัก4คนไป5คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะมันน่าจะดีมากๆเลย
แย่แย่
ไปเย่ไปโยกกันในคุกอะไรวะเนี่ย กูว่าล้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ เหมือนเขาเพิ่งจกไปวะชิบหายละ ชิบหายละ ว้า ไอ้เหี้ย กูตกอีกแล้วฮังเลขึ้นมาสวนกู ยอดนักจกในตำนาน
เดินขาเชิญขึ้นมาก่อน
มาแล้วได้มาแล้วมีอันเดียว มีอันเดียวได้มาแล้ว
อ๋อจกไม่ได้เลย
ว้า เหี้ยโง่
กูตกคนเดียว กูไม่ยอมตกคนเดียวหรอกไอ้สัสกูไม่ยอมตกคนเดียวหรอกพวกมึงต้องโดนกูด้วย มึงต้องตกเหมือนกูไอ้สัตว์ มอเตอร์ไซค์น่ารักจัด
หมดอ่ะ
รถน้ำมันหมดรถน้ำมันหมด
ผมมีน้ำมันเติมให้ ผมมีเดี๋ยวผมเติมให้ผมเติมให้ผมเติมให้
เป็นสาวกันไม่ได้เลยดูแม่ไวกันเชีย
รถโคตรปุ๊กปิ๊กเลยลองก่อน
โอ้ยอย่าได้เลย
พี่เอาเรียบร้อย
หายเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเติมให้ก็ได้
ให้ค่ะเดี๋ยวเติมให้แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเติมให้
ขอเทสก่อนได้เปล่า
ได้ค่ะอีกนิดนึงจะเต็มแล้วอีกนิดนึงเอาค่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันขึ้นก่อนแป๊บนึง
โอ้โหน้ำมันหายไปแล้วอีกแล้วน้ำมันหายแล้ว
อีกแล้ว
นี่ไงขับได้แล้วนี่ คันนี้กี่บาทอ่ะเฟี้ยวยังวะเท่ดีวะ
20,000
โอ้โหไม่ซื้อเลยไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า
หนูลองเข้าไปดูที่น้ำมันมีหรือเปล่า อุ้ยไอ้ม่วงนี่น่าต่อยยี่ไหว
แมนมันแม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 น
ลีมาลีเวลาเอกัง
ทำอะไรผมได้อะโทษทีเออ เดี๋ยวไปยกล้อใส่ดูไว้แป๊บนึงพี่ยกล้อใส่ดูไว้น้อง
ทั่วบ้านงาน
อะไรของกูวะเนี่ย
ปีกด้วยใส่ตูดด้วยเงี้ยวเงี้ยว โยโย่ฮึบฮึบ
รถพัง รถพัง
แล้วเขาพังเฉยเลย โอ้โหรับผิดชอบเลยบอกเลย
เดี๋ยวซุกไปมองนั้นก่อน
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นไปไหนครับเนี่ย
เขียนไปให้ไอ้นู่นครับฝั่งนู้นเขาไอ้รถเขา
ผมช่วยเข็นผมจะเข็นผมจะ
ได้ครับผมขอบคุณครับผม
ซ่อมให้สวัสดีค่ะ
อันตรายไง
เดี๋ยวนี่ครับตามมานะครับ
ไอ้พี่จ่ายให้เขาด้วย
รถพังแล้ว
ไม่ใส่กางเกงดีๆอ่ะ
ข้างล่างมันร้อนข้างบนมันหนาว
แล้วทำไมพี่ไม่เข็นมาเอง
ร้อนร้อนหนาว พี่ใช้ดูไว้เข็นให้พี่ไง
ร้อนหนาวหนาว
อ๋อ
สวยใช้ดู
ลูกน้องพี่เอง
เข็นให้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ลูกน้องพี่เลยเหรอ
ขึ้นเลนไม่ได้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับเอาขึ้นได้ขึ้นได้ครับ
ขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นไม่ได้เหรอ
คุณนะเป็นลูกน้องโรตีเหรอคะคุณนะ
มีอะไรก็เรียกผมได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยเหลือได้ทุกอย่างเลย
ช่วยเหลือทุกอย่างเลยครับ
ผมให้หมดเลย
มีเรื่องกับ MC อยู่ตอนนี้ไปช่วยหน่อยได้ไหม
ดูแลตัวเองก่อน
ขนาดรถคันนี้ก็ยังขับพังเลย
ไม่น่ารอดอ่ะเสร็จแล้วครับรถผมย่างให้แล้ว สุกแล้ว
บ้านไก่ย่าง
เรียกช่างซ่อมให้เขาได้หรือเปล่า
ทำไมหนูไหลอ่ะ
จะขี่คันนี้จริงๆดิ เอาจริงดิ
แต่แดงหนูแต่งหมดไปเยอะเลยนะนี่
ไม่น่าลงทุนกับคันนี้เลยวะ
สบายสบายเลยเป็นประชาชน
มันเข็นไม่ได้นะเนี่ย
นี่หนูไปไก่ย่างถูกเผา นี่พี่ขึ้นแล้วพี่ต้องไปแบบนี้ รักค่ะตา
โอ้ยเสียงแต่ โคตรน่ารักเลยเสียงแต่ กูดูเสียงแต่ดิ
ได้ของเล่นแล้วสินะ
กูนึกว่ารถเด็กเล่น ไปซื้อร้านของเล่นไหนมาเนี่ยคุณสิริเขาบอกว่า 20,000 เนี่ย
จริงเหรอคะ 20,000 เองเหรอ
รถปุ๊กปิ๊กคันเนี่ย
ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง 20,000 เนี่ย
ขับรถความตาย
ไม่ไปจบปูนกันแล้วครับเนี่ยแก๊งนี้
รอซ่อมรถให้น้องอยู่ครับ
ครับ
น่าสนใจนะครับเนี่ยอันนี้พี่โรตีใช่ไหมเนี่ยพี่โรตีครับ
ครับผมนี่ผมขึ้นรถคันนี้กันไปแล้วก็ซ้อนกันไป5 คนนะครับขนกันไป
อ๋อ แล้วโดนจับก็คือวิ่งหนีมา
จอดรถไว้แล้วก็วิ่งหนีมาที่รถ
ก็เรียกว่ากระจายความเสี่ยงครับ
กระจายความเสี่ยง
แล้วให้ตำรวจลงจากรถอะพี่
ให้ตำรวจลงจากรถแล้วก็ตามเรามาแล้วก็ขึ้นรถหนีตำรวจครับ ประมาณ
นั่นแหละ
แล้วไปจอดที่ฝั่ง
78 ร้อยล้าน IQ
มีสูตรดูไว้ไหมครับ
สูตรยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่ใส่
ผมจะใส่
ใส่เขาเหี้ยเลย
เอาสูตรไปใส่ฉลาดเลือกนะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่โรตีครับจัดการให้ผมหน่อยไม่ต่อยผมละ
โอ้ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องของผมเลยครับตัวนี้ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้บอกเคลียร์ทุกเรื่องอยู่เลย
ผมไม่มีเรื่องอะไรเลยครับ
เราไปจบปูนแกงได้ป่ะเกอ
ไปมอไซค์ได้ไหมเอามอไซค์ได้ไหมมอไซค์จก
เฮ้ยเราไปอย่างงี้แล้วเราก็วิ่งหนี
มันไม่ตื่นเต้นเลยครับ
ได้ไปดิไป
คือแผนคืออย่างนี้ครับเราจะแบ่งคนไปกลุ่มละตึกแยกเป็น2กลุ่มพอจกเสร็จก็วิ่งมาที่รถครับ จะมีคนสตาร์ทรอ
อันก็มารถเลย
แต่เราจะต้องรู้จุดรถก่อน
ไอ้พี่โรตีไปชวนแก๊งนั้นไปนะนั่นเขาอยู่กันไปแก๊งเลยแล้วถามดิ
ชวนดูไว้ไปจก
แล้วไปถามดิว่ามีใครไปเปล่าอ๋อ
นี่เนี่ยชวนน้องปุ๊กปิ๊กไปด้วยเนี่ยชวนน้องปุ๊กปิ๊กไปด้วย
เขาเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า
ชวนไปจกปูน
เขาจะอะไรหรือเปล่าเขาเพิ่งเข้ามา
สอนน้องไงสอนงานน้องไง
แล้วแต่เลยแล้วแต่
ไปปะ
ไปไหนอ่ะ
ไป
จกปูน
เอาใช่เหรอจะไป
ไปแบกปูน
ไปหรือเปล่าแล้ว
ปูไปโบกตึก
ใช่แบกปูนไปโบกตึกไอ้ถือโบกถือปึกไปโบกตึก
ไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปึกปูน
ไป
เดี๋ยวไปรับ
อะไร
เฮ้ยแจ๋ว
ไปยังไงอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นหลังรถแล้วก็เต้นขึ้นหลังรถแล้วก็เต้น
เปิดเพลงให้แป๊บนึงเปิดเพลง
มันสูงมันสูงรถมันสูงระวังไปด้วยกัน
ไปนะเชฟครับไปนะเชฟไปนะเชฟไปนะเชฟ
ไป
เฮ้ยเกินมาพวกคาราวานมาแล้วคาราวานมาแล้วไป
ไป
เลยกูเลยไอสัตว์เป็นไงล่ะกูโคตรสุดอ่ะส่วนแกงด้วยมาจบปูนอ่ะ ส่วนแกงด้วยมาจบปูนเอาดิไอ้เหี้ย
โหนุน่าจะมันนะตกครับ
มันแล้ว
แล้วจะเอารถไปตรงไปจอดตรงไหน
แล้วตำรวจ
จอดที่เดิมก็ได้จอดที่เดิมก็ได้
จบแคปเลยจบแคปเลยเนี่ย
จบแคปเลย
เอางี้ก่อนงานแรกเราลองจบปูนกันก่อนค่อยว่ากันงานต่อไป
ตรงนี้เลยเหรอ
แบ่งกลุ่มก่อนแบ่งกลุ่มก่อนอย่าพึ่ง
เชี่ยเหมือนแรงงานพม่าเลยวะ
ไม่มีปูน
ไอ้เหี้ยเหมือนจริงเหมือนจริง
แรงงานพม่าเหี้ย
เราจะมาสองคนเลยเหรอทำไมมาเยอะจัง
ไม่รู้อ่ะวันนี้มันแปลก
แต่สนุกนะแต่สนุกนะ
ส่วนมามั่วซั่วไปหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกงด้วยยังมาไอ้สัตว์ส่วนแกงด้วยมาจกปูนนี่เหี้ยสุดยอด ไอ้เหี้ยเสียง เลโก้ โดนจับแน่ไอ้เหี้ยโดนจับแน่ไอ้สัตว์ บีไบ
แอบได้ไหมอ่ะ
ถ้าไม่มีรอที่รถได้เลยนะครับผมว่าจะได้ไม่เสี่ยง
เราจะ
เฮ้ยตำรวจมาไป วิ่งไปที่รถวิ่งไปที่รถครับไปเลย เราปุกปิ๊กวิ่งเราปุกปิ๊กไป
ตกนะ
ไปกันไปได้ไกล โอ้ย ไป
วิ่ง แกงด้วยโดนจับไปสัส เอ้าเราปุกปิ๊กเร็วๆวิ่ง ดูไว้โดนยิง ดูไว้โดนเลเซอร์ ไอสัตว์ช็อตไปหนึ่ง กูยังชอบเลย
นอนแล้ว
มีคนนึงไม่รอดโอ๊ยรอดก็เหี้ยละ ไอ้เหี้ยตกแบบไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รอดก็เหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยรอดก็เหี้ยอะไรสัตว์
ไปนี่
มีอันแม่เลย
เหี้ยก็ชอบเลย
นี่ผมมีมา
อะไรนี่โลกตกบ่
มาแล้วไอ้ รอด
ไปแคปต่อเลยค่ะ
เขาโดนจับ
เหมือนคนจะไม่
ใครโดนจับ
เฮ้ยไอ้โหเชี่ยได้ไงอ่ะ
เออรอดได้ไงวะเดี๋ยวโดนช็อตไปเมื่อกี้เห็นอยู่
แต่
สายไหมอีกแล้วเหรอ
ไอ้ไหมดิไอ้ไหมโดนไอ้ไหมโดน
มันมีอันเจียวอยู่
มันมีเมียนเจียวมีเจียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับมันหน้าสอนอแล้วกันเออไปรับมันหน้าสอนอแล้วครับ
ตำรวจมา2 คันแต่ว่าจับได้คนเดียว
ไอ้เชี่ยจริงปะเนี่ย
เออมันจับได้คนเดียว
มา2 คันได้คนเดียว
มา2 คนน่ะพี่
เยอะเกินเลือกไม่ถูก เหี้ยอยู่ในคุกมันอยู่ในคุกแล้วมันถ่ายรูปมาแล้วอ่ะทำไงอ่ะมันช่วยมันได้อ่ะ
ไออันเจลได้อันเจลได้
อันเจลได้ใช่ไหมอ่ะหา
อันเจลสายไหมหน่อยครับ
อันเจลค่ะอันเจล
อันเจลสายไหมหน่อย
เออเดี๋ยวเขาจะอันเจลนะเขาจะอันเจลนะมารับแล้วมารับแล้ว
ให้หน่อยครับ
ครอบครัวไงครอบครัวไงครอบครัว
ตำรวจครับ
จกแล้วผมเลิกผมขอพูดเลยผมจะไม่จกอีกตลอดไป
เฮ้ยเอาเถอะนะ
เกลียดตำรวจ
เดี๋ยวไปจกแคปต่อเร็ว
พี่หรอ
ว่าไง
ทูไม่เก็บทรงเลยทู
แคปซูเลยเนี่ยดอกต่อไปนี่
เออไปแคปเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปเลย
แคปซูเอาคันนี้จกปุ๊บแล้วก็คันนี้นี่
จะไปจกอะไรนะไปทำอะไรกันต่อนะ
ไปจกแคปไปจกแคป
จกแคป
ต้องไปรับใครเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเวลาหมดไปเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
กูว่าโดน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เชฟมาเชฟมา
อันนี้คืออะไรอ่ะจกไปก่อนอ่ะจกไปก่อนแล้วกัน
จกเลยจก
จะทำยังไงจะวิ่งหรือจะ
ไม่ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนถ้ารถพังค่อยวิ่งรถพังค่อยวิ่ง
ขึ้นรถแล้วจะหนี
ว่าเขาน่าจะไล่เราอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอุ้มพี่นะ
อะไรไม่รู้
คุณตำรวจใจเย็นครับคุณตำรวจใจเย็นก่อนเรากำลังทำงานดีครับไอเลิฟคุณตำรวจครับเดี๋ยวเพิ่งครับผมจกเสร็จก่อน
ครอบครัวครับคุณตำรวจครอบครัวครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนครอบครัวรอผมก่อนครับครอบครัวรอผมก่อนครับ
เฮ้ยเหลือใครกันเร็วๆหน่อย
เอากี่วิเอากี่วิเอากี่วิ
ขอพัก
2 นาที
ไป
ไม่ขอสักชั่วโมงนึงได้ไหม
โชคดีครับคุณตำรวจเลโก้เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
ก็มาดิก็มาดิวู
เปิดเพลงพวกเราเล่าใจหน่อย
เหินใหญ่เหินใหญ่
อะไรวะ มันตกวะ
ก็มาดิ
เหินหาจุดเหิน
เหินใหญ่เหินใหญ่เลยเหินใหญ่เลย
ก็มาเหินใหญ่เรา
อะไรวันนี้อ่ะ
ก็มาดิก็ ไหวชิวไหวชิวอันนี้ไหวชิวแล้วอันนี้ไหวชิว
เลโก้
ไหวชิว
เสาเสาเสาเอามีคนตาย
วิ่งดิรออะไรอ่ะ
นอนวิ่งนอน
อย่าตกกูไม่ลงด้วยกูไม่ลงด้วยกูลงกูตกแน่
ลงรถด้วยฮะ
เออผมมอบตัวครับผมลงไม่ได้แป๊บนึงผมถ้าลงผมตกผมลงผมตกใจเย็นเหี้ยผมลงผมตก
อยู่
คนนี้น่าจะ cast ป่ะคุณตำรวจไปไล่ดีกว่าคุณตำรวจผมว่าไล่ดีกว่าปล่อยคน cast เลย
เฮ้ยเขาหาว่ากู cast ไอสัตว์เขาหาว่ากู cast cast ก็เหี้ยและไอสัตว์ cast ก็เหี้ยและ cast ก็เหี้ยและ ไปไอสัตว์ไป โอ้ย ไปดิเหี้ยไปดิครับไอสัตว์ไปดิครับไอสัตว์ ไปดิครับเหี้ยประมาณนี้โอ้โหโอ้โห เหี้ยอย่า เจอ
แต่เมื่อกี้วิ่งนะ
โอ้ยครอบครัวผมจะเป็นไงบ้าง เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
มาไปกับ รถคันนี้เลย
ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวกูทำลายครอบครัวผมคุณทำลายครอบครัวผมคุณรู้ไหมคุณทำลายครอบครัวผม
ลุกจริงจริงมีอีกเยอะนะ
ใช่แต่เขาเร็วครับผมเสียสละเพื่อครอบครัว ไปประกันตัวกูด้วยผม ครอบครัวกูไปไหนหมดวะ
เขาโดนทิ้ง
เชีย ฮัลโหลคุณสิริ ผมอยู่สอนอคุณรอดปะเมื่อกี้
ค่ะจะโอเคเดี๋ยวไป
มาประกันตัวผมแน่
ได้เดี๋ยวไปประกันให้ค่ะคุณโรตี
ได้ครับได้ครับสองคนนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ยโดนสองคน
ไม่มี
สบาย
จะโดนกินเลย
ใส่กล้า
ไปทำอะไรในนั้นน่ะบอกแล้วไปตกปลาว่าผม
ประกันตัวผมนะครับประกันตัวผม
โอเคเรียบร้อย
โกทูเมืองไปดีกว่าพวกเราไปหาเพิ่มลูกหลานกันต่อ จกปูนก็ดีอยู่แล้วรถสปลังเคกระป๋องอย่างเงี้ยจะไปเอาจกกันเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไงถึงจะไม่ตกอ่ะ
เต้นครับเต้น
ครับ เดี๋ยวนะผมไอ
เฮ้ยเราไม่ต้องกลัวแล้วตำรวจไปจกกับเรา
ว่า
ไม่
คุยได้คุณตำรวจเต้นไว้คุณตำรวจ
เต้นครับ
เต้น
เลย
อ้าวรถพังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย รถพังอีกโอ้ย